ถ่ายรูปพรีเวดดิ้ง สำหรับว่าที่คุณแม่อย่างธัญญ่า อาร์สยามหลังจากที่ออกมาประกาศข่าวดีตั้งท้องรวมถึงได้ควงอาโล่ว่าที่พ่อของลูกเข้าพิธีมงคลสมรสมั่นหมายกันตามประเพณีไปแล้ว และหลังจากนี้จะมีการจัดงานฉลองวิวาห์กันอีกครั้ง โดยล่าสุดธัญญ่า อาร์สยามได้โพสต์คลิปที่ได้ควงอาโล่ไปถ่ายพรีเวดดิ้งสุดหวานสไตล์เกาหลีธัญญ่าในชุดเจ้าสาวแสนสวย และดูแพงมากออร่าเจ้าสาวจับสุดๆ ส่วนอาโล่ที่อยู่ในชุดเจ้าบ่าวก็หล่อละมุนมากเช่นกันกับภาพเบื้องหลังถ่ายพรีเวดดิ้งที่สวยหล่อกันทุกชุดเลยแถมความน่ารักของอาโล่ที่แอบเขียนการ์ดบอก รักนะ ให้ธัญญ่าด้วย เรียกว่าใครเห็นคลิปนี้ของธัญญ่าอาโล่ก็ต้องบอกว่าสวยหล่อเหมาะสมกันมากๆ และคอมเมนต์มีแต่คำชม เช่นนางฟ้านางสวรรค์ เจ้าหญิง ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาเปรียบ เรสสสที่สุดดด ยินดีด้วยนะคะคุณแม่ ดีใจกับพี่สวยสุดๆ สวยมากกกค่ะ คุณพ่อคุณแม่สวยหล่อที่สุดรักกก ยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะคนมีความรักนี่สดใสน่ารักมากเลยค่ะ ละมุนไปหมดเลยทั้งความสวยความหล่อความชุดคุณพ่อแม่ เจ้าชายอาโล่หน้าหวานมากกกก คุณพ่อคุณแม่หล่อสวยออร่ามากๆ คดีจังมีน้องคาโลด้วย สวยดูดีแพงมากจ้า สวยหล่อมากทุกชุดเลย อาโล่มาหล่อแท้สมกับน้องย่าแหง โอยยยสวยยอยยอหล่อมากกกก